สบายดีงอๆอ่อนๆอน่ะสาดีเอาแบบงามๆสบายแบบสบายดีแบบงามสบายดีแอวอ่อนหรือว่างามสบายดีอนได้บเาะเอาเอาเอามาหน่สองสามัน่ายอยู่แหละายดีดงคนหลับบากันทุกแบ๊กาบันดบัวแล้วจะเปางมาได้มาคนอไปมาตีหายได้นี่พี่เนาะ <เ>ป่านนั่นอ้พอจะป่านนั่นผลงานเต็มเลยว่ะมันยังค้างมันด้วยนี่โอ้มีแต่ตัวใหญ่รักมันหาตัวใหญ่เนแล้าพอเขาบอกพอเนาะมันแล้วก่านได้ไอ้อีิวนุ่มได้พี่เนาะแม่แมงถือมืองเด้วยมีใครได้หน่ะนี่ มันไดลงแ่นี้นะมันคือมนบ้าลงฉันสั่นเนได้เมืนได้เราลกป้าชวนเปิดเพลงไว้เทียงเออพี่น้องมาตอนสเก็ตผน้าวนเปิดเพลขามาโอผ้าอีอมาห่ดผีน่อยทุกันนไอ้คุ้งกนี่พี่น้องตอนนีมาหออแล้วมีตู้ร้อะได้ชวนอยู่หน้านี่ผมาหอหน่อยกะเทียงหน้าน่อย ไศิพาเบิ่งอ่ะเม็ดแหพี่ยนม่อเนีย่เ็ดตีอกกินินองพี่น้องนี่โอ้มาเป็นสีงขึบนมาขึ้นพ้นสีโตอ้วมุ่วงแล้วแหนงแน่นี่พี่น้องครบทีมเจ้าขึ้แล้วหัวจกว่าฮ้าออกมาเ่ยมันก็บดหายจังน้อย tiêm tiêm cái nút bây giờ sao? muộng <laughs> ừ, bà, xài muộng bà lê phần xài mỏng à, ôi mong. Mong. Mong đâu đây chắc tô nè nè ba đây 2 tô lửa tìm chưa muộng rồi mấy em muộng nè phía cứ đốt nát hết không tăm tăm được đâu đốt đốt ข้างขุนเลิกยุเรนะนะอามองดูใช้เสือข้าถอดบอบมาลงน้องกันนะแล้วก็มาแกออกจะบอบเลื้ยงเดาสิบอกหายน้แ่เคียวนะเอามาเสียไห้ให้นี่ ใส่หม้ออาเนาะพี่น้องหนาหมเลกไปแต่ว่าจะเนใส่หมอปาดตัวใหญ่ได้กเจ้าเลี้ยงตัดไปตัดมาไล่ได้หมดได้หมดไอีห้ออะมีหมวกเพราะแล้วเลี้ยงหมวอนเลียเลียสุดโตล้ลียพอน เออจะลาก่อนลงล้งเออลงน้ำล้างอีกแล้วมีทีมทรายลงเนาะพี่นะไอเต้ยมุดหลุดนะใส่หม้อของลาเอาเนาะไอ้เต้ยเลื่อมหม้อะกี่นะได้ลงถีบมาเลือนะแม่เพียงเนี่ยเลยน่ะไอ้ไม่จะบอกเพียงจะบอกพียงหลงเห็นจะบอเรื่องปลาลายจะบอกเรื่องปลาลายลงด้วยไอ้ม จับขึ้นเบื้องรูปปั้นปีคือปีเมียอานท่ามตู่ได้เมื่อกี้นะเราไบ่าก็หยิบบนแล้วบางงามนะอ่าก็จะกันองยิบมึงดูบ่ายิบมึงดูดูบ่ายร่องก็มากข่อยสีข้อกันน้องอกัปใชายวะใชาเขียวนะอือข่อยอข้อสองเสือเฮียอันทางเขาเฮียประทุมเลยยิบไอ้ผู้สาบังดูฮะ อมเอาเป็แยงอมยิ้มเป็นแยงเอาอมยิ้มสิหวานลีล่องแหมไม่ค่อยจะคขึ้นลปอ่องนั่งถากข้านั่งยิ้มอยู่นี่แหละท้าปีงออดังเลยป๋าไผ่นว่าเขี่ยวขจีแห่แล้วขจีแต่หัวควรเจี่เน้ยท้าเคิร์นนุ่มพี่น้องโซดระ่าโซดระว่าอยไหมโซดโซดผู้ใด้มาสนใจติดต่อได้ทาง เอทั้งทั้งเจ้าที่ต้องตั้งงานก่อยก็ได้ถ้าแหลงก็ได้ที่โตทั้งร้านก็ได้ผู้ใดมากสนใจอันแม่นผู้สนใจคือว่าแล้วซีซบาสุขสบายอยู่แล้วพานอนอย่างเดียวจะทำเออทำไม่ทำร้านข่อยก็แหลงเดมีเกลือกินเกลือมีพริกกินพริกมอสแปลว่าจะมอนกิวเสื้อกิวอ่ะจนแป้เลยเสือนะจนดิสระเราสะอาดหมดละป้าพี่น้องมันเป็ดละ นายเจ้าชุมพลอกพ่ลมกันดังดังทังขางนีปงเอาาเื่อแล้วนั่งเอาเ้วยอะาชุมลพดังแนี้ป้าดอกช่างนั่นนะจังดูบ๊อบบ๊อบถึงแม้มึงดูบ๊ะเธอไเน้ะพี่น้องป่ามันลักเยล พี่น้องว่ามเจนี่บาน้งนี่กินมาดูปันนาได้คำปันในข้ามเอาไว้ไว้ถือกลายถือกันมองนะพี่น้องย่อขึ้นด้วยปลาต้นหาได้มือนะงานไรป่าพี่น้อง Lạp chặt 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 tươi chặt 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 ăn chặt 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 Nó chặt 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 à ลายเป็นลายป่ามันรักเดี๋ยวพี่น้องนี่จะมองบอสเออคือควงแฮมบอสมันควางกระด้บอสงามไหมลายพี่น้อ,องพวกสลามลายควางกระด้ย่ามันดูริถือกระบอษมองขาดบอสเรียลีลีถือไปไหน กินบดอ๋อหมึกลิ้มได้ปลานัยสองตัวแล้วอ้าวยอดลุ้นดิว้าวคุ้มสิตัวที่สองเห็นไหมหยิบวานดูถือจับกทายฮู้หยิบวานดูแง่ยอดมึงดูปลาถือแล้วมาจ้างหยิบวานมังหันนะถือในกู้งในกูเพราะในเขาเกาะนี่อันนี้ก็ได้เออในเขาอยู่นี่เออจั ข่าวตอนก็ปานี่นะเอออ่าย่อเบิ้องห้มันได้ซะครับอย่าขาวก็ปานะเอามาปล่อยด้วยเคือสีโพสอ่ะ <c oughs> บม่ฮะต้องเอาผลงานฮาเอาผลงานตัวจริงเลยมันจังคาค่ากับภูมิใจเลยใครจะจริงมองกับมองมองกอดมันมันบ่มีดูนหน่อยมองมันมองแค่มองไปเท่าลิวตากำบอกว่าใส่ใจได้แต่มองกัว่า แนบกเนแนบบกข้างนอ่เดี๋ยวนออเบบลิวเห็นแน่เบบเฮ็นแนบเห็นตั้งใจนี่เนาะนี่จะทีมสายลงนะจ๊ะป้ามันรักโดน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 ได้ปลาตัวนึงไม่โอเคโอเคใช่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 ว่าได้ว่าได้เหน่อยพี่เสือือเส เอาหาเหได้ไมข้าไปใส่คอยนิงเดเ้าก็นี้และเต็นีปักพังนี่ยพังยังพังอนี่แหละมั่เลจังวาววาวยังกะไอ้ไม่ได้ป่าแล้เต็นมากแล้วเด้อเป็ดไลายพี่น้องนี่ออกใหม่ทึ้งลมทึ้งเย็นนะมันลมยังไงปักวก็ดุดดดพี่น้องกุน้อยต้มๆเนาะ ลงเกียค่ะอ่ะนี่จะทีมั่สายแล้วก็จะลงใส่หม้ออะไรมาน้ำคอถ่าวิทย์คิวเนาะมาถ่ายบรรยากาศให้เบิร์เนาะปั๊มกะลักไหมเนาะพี่น้องปลาตัวใหญ่อยู่แต่ว่ามันล้างมันเอาอยากเนาะมองมันมองมันบดมองมันขาดนะพี่น้องบางต้มกะลุดเนาะ ขึ้ลูกทรา,ายเป็นใหญ่เราอะนะลูกทรายกลางจ้าเพิ่์นสีมาเห็ดดองได้ปีนี่เพิ่์นสีมาเอาเม่ละได้เนี่หมอสีเอาเม่ได้เนี่ยหมอเอออีกวันหนกี่ทิศสองทิศนี่ป้าเลี้ยขอเป็ดน้ำพัดเผาตัวนะนถ้าบ่าได้ป้าเอาเป็ดป่ะเป็ดพัดพเผาตัวนะ นี่นะจ๊ะเป็นสมาร์ทไลน์เห็นห ตัวใหญ่่อพ่อน้าทังมาเนี่พอทังมาใส้ปลาทังลนะอม่ว่าแบบเอ้วนะลีกันใหญ่มันมีร่องแห่งพ่อทังมาเอาเด้อขึ้นทังสูหูททงแกหัวมาพ่อมาเอาพ่อเน่เห็นบปล่าพอตาว่าตกพีแล้วอุ้ยเึ็นเด้พี่มาจ้องเอ้าลีมันีพี่เนาะปลาเต้นขามโคเห็นเ่ามาจ้องอายุพี่ เจุกอ้าวะกอนาบอลายเอดูจเ้อ่าน้อ้วมวนาขีโมบพรเห็ดจัดเต็มขี้ม่แห่งนี้สองคนจะ่อนะเาอนายแห่งนี้แันนายหีนะายเป็นไลเนาะพี่น้องสองคนจะเ่อนะลมดังดังยันลมดังแท้ แวาตื่นเต้นนะอันนี้แม่อันนี้แม่อันนี้แม่ลุ้นดยวมันจะเยมเลยลุ้นเหรอันาะเด้อยขึ้นช่วงเนี่ยเอ้นี่น่องสะเหล่ไปใลร่มแนมเนาะถ้าไม่ไปยังต้องไะเฮ็ดเอาทา้งแต่กันไล่เป็นไล่โอ้ยโอ้ยไล่เป็นไล่เอ้ย้อน ตามโคเอาพ่อมาส่งด้วยผลงานลวดอันนี้ก็เจอพิลัญญาาก็เจอปักกระเดิดบ้านเฮาปะกระเดิดบ้านเฮามันลากเลยเนาะพี่น้องปลามาใส่หม้อควงแหกับควงบุได้สลามมันลยเนาะก็เลยใส่แต่หม้อบอบ๊อบบ๊บบ๊บบ๊อบอบออบอออบ เย็บน้ำบอลลีาจะขัดมอใต่ใบใส่ใบตาดเป็ดคน่าเอางาตัดมาจ้างมาลงขับไปบอแล้วเป็นใหก่ดูสบายดีดูสบายดีกงอ่อนออนอ่ะายดีเอาแบบงามบสบายดีแบบสบายดีแบบงามสบายดีเอว่อนอ่อนเหรอวงามสบายดี่มีอ่อดน อามายหนึ่งสองสามมันถ่ายอยู่เลยถ่ายบัคััเี๋วกับอันว่าจะมีจะมีเปียกก็จะมีอีรยดจอยมกี้เนาะสบายนี่มาก็จะมก็มก็ดาเี่ยใา่แน่ไม่เยอะสักนกกล่องนาสักหนก็ได้ก่องนาแคปตาไปเบิ้งไม่จะหวมันเดีถ่ายเัอเองเอเบิ้งไหนไล่หรอพอไล่ไล่เปนยนเปียกจะขับไปเบิ้งเลยทุ่นหรอบแลเวอันมืออื่นได้กว่าสีล่องเลยเด้โอเคลว่าเรียง เอาว้าไปเพื่อก็จะเอื้อนน่ะมันเสียลงเลยป้าน่ายคือกันมาวัดน้าป้าน่ายปะเต่าเยี่ยขึ้นใกล้ๆด้วยนี่พี่น้องป้าน่ายโอ้โหพอจะป้าน่ายผลงานเต็มเลยว่ะมันเียงครั้งมันด้วยนี่โอ้มีแต่ตัวใหญ่รักมันหังตัวใหญ่เนาะพอเขาบอกพ่อมาส์มาพ่อนึ่งแสดงว่ามานท่านนี้มานถือขู่สองคนกันนะข้า สินด้กะนะก็เถียงตีตามตามเนลิง่าเถิกว่าเ่าตัววะมาใสอ๊ามสอใส่อ๊สามสอเอาเอาคนนเนาเอาใส่แท้ผมไม่ผมปน้มอีกส้ปนี่นะเออปนมาพรเอีกคิวด่แล้วยังมาพี่ ยังมาดูกรมาเลยไปถึงมองล้มันแบบมันอยกไกลแค่มันปลายหยานะพี่น้องน่มันตื่นทั้งนั้นนะขอเชื่อ้าและนั่งอทอีคิวคนงุ่มได้พี่น้องเวนเนถือมองเดแบบเ่ันไลนมันไปทังแคมแแคมหยาน่ามันตื่นเพรหลังุ่มได้งุ่มเอาได้ก็จะเอิดปลาากว่พี่น้องนี่ไม่ใชทาง้าเพุไปยังไงขอยเด้อนี่ ซ้ำเนี่ยกะสิพ่อเอากินแล้วมันโตใหญ่เนาะนี่มีแต่ปลาในค่ำเนี่ยมันดีอินทั้งลังน่ะปลาในค่ำซ้ำสีโต๊ะพี่เนาะสีโต๊ะหาโต๊ะมีตัวใหญ่มีโต๊ะซ้ำตัวย่งใหญ่ก็จะยังไหลเนาะทางปลาคอปลาคอโงมเอาโงมเอา ขึ้นเป,ปีน้าม้ายู่เทิม,ม,มวาหลายใครจะควหาถาทางรูน,าาางน,น่นเองสไปไปขึ่นไป,ป,ปีน้าอยู่เทิงมีหนัอียนออบอบ้มีต่ตงงต้าไมต่ะเยตัวใหญ่ๆเนาะนี่้าหนำหลาพี่น้องหนามันเปท้าหนากินหนำเด้ยังไ่ทันละมาเนาะยังผ่าปีงขึ้นมาบ่อก่อน ตอนปีนสไลดสิบดีทายเบิงสาคลิปไงได้ยูะสุวันพอปลาคอยกเาพี่ป้าทังพี่เบิ้งกุ่มพ่รทานี้ต้องโตไปเนี่ตงไปด้ตัวนึงป้าตะหน่อยนี่ก็มีใเอามันเนาะว้าวกเลี้ยได้ปลาคอเ๋ยเป็นไงมอเห็นเยอะเยได้ตะหน่อยยุ่งวูดเดียว พี่นไปได้มาคอนเอาไปมาตีหายหัวเด็ดแท้เต้นโซ่ให้มึงนี่กันแห้งเละกระจกอีกหนึ่งนีุ่าจ้าเบ้นะอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งโจ๊กมึงโจ๊กกระถางเก่าถังกระยูพูชิ้นหมบ่นแบบมึงอย่าเอาไปชิวอ่าวเบิ่งไปชิวอ่าวเนี่ยนักการเมืองก็ดีเลย กูกับปูแม่เลยกับปูเพราะบาดเอามือแลวกูนะไายตอนนั่นออได้ยังกูก่อนกับกูก่อนเลิกเว้ยกับกูงานเนี่ยพมไม่มือจับแลยกับปูก็ได้พี่นาะียอย่างีทารุนทารุณใช่ใช่ขอพัดเสมอ อ่เอกจิมเดือสายแเปูนอเราะปลาออกมาเนอะบอโอ้ยเ้มันดีนี่้องนี้ปลาเดอทะบั้ไหนเป็นได้ได้ทางนี้นะฮะของนายดมออาการดีๆสคนรถบ๊อบกำซอยบ๊อบจบัด้บ๊อบรัล้วกำเนหางมั้ยเนองหางมือล คไ,ได้แล้วคุบแล้นะย่เป็นไม่ดีรุ่งยาดมากือแมงคุ้ๆอย่างนี้นอเมื่อไหันถอดน้่อ๊อกหรือเป o มันแตกปะพี่น้องลังจากที่ว่าเอาทางขึ้นไปย่งลงมาชนได้ปลาคอปลาปลายีกเนะนี่โอ้เลยมันมีใครได้นี่นะนี่ ใคเนาะโอเคน้อพ no. okay, no, ี a, ่น oh, oh. ้องจำหราลิปนี <cái h ỏi> ้ใ <us> ช <tales> <t clothing but realised> oh, ่หมสิฝาไว้สำนีก no. ่อนท่พนยังุ่มอยู่เนาะเอ้าพออีกแล้วมาเดือขึ้นเอ้าเอาเอไปแล้วเดือขึ้นทางพี่ก่อนพี่น้องเอ้การั็จิจบิบเดือขึ้นทางเดือขึ้นเรียกลน่โอยะก้อนี่เนาะจทกินแล้วพี่น้อง ค่ะอะหนามันส so sure. no, ิค <that> ุยังเข่าเมื่ออะหนามกินออกมาเนาะเพราะว่าห้าสิล่างล่างร้ายเนาะหนาหนามอันนี้นึงหนาให้น้องเนี่ยกันหนาล่างหนามกินแต่จังปีกเนาะสิคุณชิโก้ไอ้นั่มันเดียวกับโบขู่แล้วเซฟแต่คือสิบเป็นทุกคนแล้วคือสิบโบแมนแสแหละเนาะน้อพี่เนาะสไลม์คิมิกะฟากไว้ซัมนี้เนาะไว้พอกันไม่ขิดหนาเนาะพี่เนาะบ๊ายบายบ่มีหอนมือจับแหละ